จุดประสงค์การเรียนรู้ วิเคราะห์และอธิบายความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับปัจจัยที่เกี่ยวข้อง จากในตอนที่หนึ่งนะคะ ก็ทำให้เราทราบถึงความสัมพันธ์ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับการเปลี่ยนองค์ประกอบของบรรยากาศ และการเปลี่ยนของอัตราส่วนรังสีสะท้อน ที่เป็นผลมาจากกระบวนการทางธรรมชาติ และกิจกรรมของมนุษย์ไปแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่านอกจากปัจจัยที่กล่าวไปแล้วในตอนที่หนึ่ง ยังมีปัจจัยใดอีกบ้างไหมคะ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ค่ะ จากการศึกษาและเก็บข้อมูลของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ทำให้ทราบว่านอกจากปัจจัยข้างต้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศยังมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลกค่ะ โดยธรรมชาติแล้วการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัฏจักรตามการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งได้แก่การเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ การเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนโลก และการหมุนควงของแกนหมุนโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะส่งผลให้ความเข้มแสงจากดวงอาทิตย์ที่พื้นผิวโลกได้รับในแต่ละช่วงเวลามีการเพิ่มขึ้นและก็ลดลงสลับกันเป็นวัฏจักร โดยแต่ละวัฏจักรใช้เวลานานนับหลายหมื่นปีจนถึงหลักแสนปี รวมเรียกว่าวัฏจักรมิลานโควิช ซึ่งมีรายละเอียดเป็นอย่างไรและส่งผลต่อภูมิอากาศของโลกเราอย่างไร เรามาศึกษาเพิ่มเติมจากการทำกิจกรรมต่อไปนี้กันค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ ก็เพื่อสร้างแบบจำลองและอธิบายการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ตามวัฏจักรมิลานโควิช อธิบายผลของการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์แต่ละลักษณะกับการรับรังสีดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก และสุดท้าย คาดคะเนผลจากวัฏจักรมิลานโควิชที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ โดยในการทำกิจกรรมนะคะ ให้เริ่มจากสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ตามแนวคิดวัฏจักรมิลานโควิชดังต่อไปนี้ สืบค้นการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์และคาบการเปลี่ยนแปลง สืบค้นการเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนหมุนโลกและคาบการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายนะคะ สืบค้นการหมุนควงของแกนหมุนโลกและคาบการเปลี่ยนแปลง จากนั้นนะคะ ให้สร้างแบบจำลองเพื่อแสดงตำแหน่งของโลก ดวงอาทิตย์ ตามการเปลี่ยนแปลง ลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ในข้อที่หนึ่ง ต่อมาให้นำเสนอแบบจำลองในข้อที่สอง และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจร กับการรับรังสีดวงอาทิตย์ จากนั้นจึงอภิปรายและคาดคะเนผลจากวัฏจักรมิลานโควิชที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศค่ะ เมื่อทราบวิธีการทำกิจกรรมแล้วนะคะ ให้หยุดวีดิทัศน์เพื่อไปทำกิจกรรมก่อน และเมื่อทำกิจกรรมครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กลับมาดูวีดิทัศน์นี้อีกครั้ง เพื่อดูตัวอย่างผลการทำกิจกรรม และอภิปรายผลไปพร้อมๆกันค่ะ ถึงตอนนี้ทุกคนคงจะทำกิจกรรมกันครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลองดูตัวอย่างการสร้างแบบจำลองเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์กันค่ะ
เรามาทำกิจกรรมนี้กันนะคะ สร้างแบบจำลองวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ลงในกระดาษ โดยกำหนดจุดกึ่งกลางกระดาษเป็นตำแหน่งหลอดไฟ ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ และกำหนดตำแหน่งของโลกอยู่ที่จุดยอดของวงรี โดยห่างจากจุดกึ่งกลาง สามสิบสี่ เซนติเมตร และ สามสิบเก้า เซนติเมตร และกำหนดเป็นตำแหน่ง A และ B ตามลำดับ ติดลักซ์มิเตอร์ที่เส้นศูนย์สูตรของลูกโลกจำลอง จัดวางหลอดไฟและลูกโลกจำลองตามตำแหน่งที่ระบุไว้ เปิดหลอดไฟ และวัดความเข้มแสงที่ลูกโลก โดยใช้ลักซ์มิเตอร์ อ่านค่าและบันทึกผล เปลี่ยนแบบจำลองวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ โดยใช้แบบจำลองที่มีค่าความรีของวงโคจรมากกว่าแบบจำลองแรก กำหนดตำแหน่งของโลกอยู่ที่จุดยอดของวงรี โดยห่างจากจุดกึ่งกลาง สิบเจ็ด เซนติเมตร และ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร และกำหนดเป็นตำแหน่ง A และ B ตามลำดับ จัดวางหลอดไฟและลูกโลกจำลองตามตำแหน่งที่ระบุไว้ เปิดหลอดไฟ และวัดความเข้มแสงที่ลูกโลก อ่านค่าและบันทึกผล เมื่อวงโคจรมีความรีเปลี่ยนแปลงไป ค่าความเข้มแสงที่วัดได้ เปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไร
จากการทดลองพบว่าเมื่อจัดชุดการทดลองให้วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีความรีน้อย ลูกโลกจำลองณตำแหน่ง A ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ลูกโลกจำลองอยู่ใกล้หลอดไฟ จะมีความเข้มแสงมากกว่าตำแหน่ง B ซึ่งอยู่ไกลจากหลอดไฟมากกว่าตำแหน่ง A โดยเมื่อนำค่าความเข้มแสงทั้งสองตำแหน่งมาพิจารณานะคะ ก็จะพบว่ามีความเข้มแสงที่แตกต่างกันอยู่ หนึ่งร้อยสิบ ลักซ์ และเมื่อเปลี่ยนให้วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ในชุดทดลองมีความรีเพิ่มมากขึ้น ก็จะพบว่าความเข้มแสงที่วัดได้ณตำแหน่งใกล้หลอดไฟและตำแหน่งไกลหลอดไฟแตกต่างกันเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสาม ลักซ์ การเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรโลกรอบดวงอาทิตย์ส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลกอย่างไร และมีคาบการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากการสร้างแบบจำลองและสืบค้นเพิ่มเติมเราก็จะพบว่า โลกมีการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยเป็นวัฏจักรที่มีคาบประมาณ หนึ่งแสน ปี ในช่วงเวลาที่วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีค่าความรีน้อยพบว่ารังสีจากดวงอาทิตย์ที่โลกได้รับในเดือนกรกฎาคมและมกราคมแตกต่างกันไม่มากนัก แต่ถ้าหากวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีค่าความรีเพิ่มขึ้น จะทำให้ในสองเดือนนี้โลกได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ในปริมาณที่แตกต่างกันมากขึ้น นอกจากนี้ช่วงเวลาที่โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์จะยาวนานกว่าช่วงเวลาที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะล้วนส่งผลต่ออุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศและภูมิอากาศทั้งสิ้น หลังจากพิจารณาแบบจำลองการเปลี่ยนแปลงความรี ของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์กันไปแล้วนะคะ เรามาลองดูแบบจำลองที่ใช้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนหมุนโลกกันบ้างค่ะ
เรามาทำกิจกรรมนี้กันนะคะ หุ้มลูกโลกจำลองขนาดใหญ่ด้วยฟิล์มพลาสติกถนอมอาหาร จากนั้นยึดเลเซอร์เข้ากับขาตั้ง โดยกำหนดให้เลเซอร์แทนแสงจากดวงอาทิตย์ ระบุตำแหน่งวางเลเซอร์และลูกโลกจำลองบนกระดาษ โดยให้ปลายแท่งเลเซอร์อยู่กึ่งกลางของกระดาษ และตำแหน่งลูกโลกอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวโลกในละติจูดไปทางเหนือมากที่สุด เส้นศูนย์สูตร และที่ละติจูดไปทางใต้มากที่สุด ซึ่งประกอบด้วยตำแหน่งใดบ้างนั้น เรามาศึกษากันค่ะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน โดยรังสีจากดวงอาทิตย์จะตกกระทบตั้งฉากพื้นผิวโลกในบริเวณที่แตกต่างกันในแต่ละเดือน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เป็นวันที่รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลกที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร เมื่อโลกโคจรเปลี่ยนตำแหน่งไป ตำแหน่งที่รังสีตกกระทบตั้งฉาก จะอยู่ในละติจูดที่สูงขึ้นไปทางซีกโลกเหนือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันที่รังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากบริเวณละติจูดที่สูงที่สุด จากนั้นละติจูดที่รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากจะเริ่มลดต่ำลงจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน รังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรอีกครั้ง และเลื่อนไปทางซีกโลกใต้ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันที่รังสีตกกระทบตั้งฉากบริเวณละติจูดค่อนไปทางใต้มากที่สุด จากนั้นโลกจะโคจรกลับมาที่ตำแหน่งแรกอีกครั้ง ซึ่งครบรอบหนึ่งปีที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ตำแหน่งที่แตกต่างกันในวงโคจร ส่งผลต่อตำแหน่งและพื้นที่ที่รับรังสีจากดวงอาทิตย์อย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ วางลูกโลกจำลองที่ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จากนั้นเปิดเลเซอร์และปรับระดับแสงเลเซอร์ให้ตรงตำแหน่งเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาสีแดงที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ เปลี่ยนลูกโลกมาที่ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พร้อมทั้งปรับทิศทางของแสงเลเซอร์ จากนั้นทำเช่นเดิมค่ะ จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง หมุนลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ เปลี่ยนลูกโลกมายังตำแหน่งวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน แล้วระบุตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ เปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกมายังตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วระบุตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ หากโลกมีความเอียงของแกนหมุนเพิ่มขึ้น จะส่งผลต่อตำแหน่งและพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบอย่างไร มาศึกษากันต่อค่ะ ปรับองศาการเอียงของแกนหมุนโลก ให้ได้มุมเอียงของแกนหมุนโลก สี่สิบห้า องศา ทำกิจกรรมตามขั้นตอนเดิม โดยวางลูกโลกที่ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม แล้วปรับแสงเลเซอร์ให้ตรงกับเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์ตกบนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ ทำกิจกรรมเช่นเดิม แต่เปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกเป็นตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน และตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ปรับองศาการเอียงของแกนหมุนโลกให้ได้มุมเอียงของแกนหมุนโลก สิบห้า องศา วางลูกโลกจำลองที่ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปรับความสูงเลเซอร์ให้แสงพอดีเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบหนึ่งรอบ ทำกิจกรรมนี้ซ้ำอีกครั้ง โดยเปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกไปยังตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ตำแหน่งวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน และตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
จากการทำกิจกรรมพบว่าแบบจำลองที่มุมเอียงของแกนหมุนโลกมีค่า ยี่สิบสามจุดห้า องศา จะมีพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบตั้งฉากอยู่ในช่วงละติจูดที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเหนือ ถึง ยี่สิบสามจุดห้า องศาใต้ ในขณะที่แบบจำลองที่ความเอียงของแกนหมุนโลกมีค่า สี่สิบห้า องศา จะมีพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบตั้งฉากอยู่ในช่วงละติจูดที่ สี่สิบห้า องศาเหนือถึง สี่สิบห้า องศาใต้ และสุดท้ายนะคะ แบบจำลองที่ความเอียงของแกนหมุนโลกมีค่า สิบห้า องศา จะมีช่วงที่แสงเลเซอร์ตกกระทบตั้งฉากอยู่ในช่วงใดคะ ค่ะ จะอยู่ในช่วงละติจูดที่ สิบห้า องศาเหนือถึง สิบห้า องศาใต้นั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนหมุนโลกส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลกอย่างไร และมีคาบการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หลังจากเราสร้างแบบจำลองและก็สืบค้นเพิ่มเติมนะคะ ทำให้เราทราบว่า ตำแหน่งและขนาดพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบตั้งฉากพื้นผิวลูกโลกจำลอง มีความสัมพันธ์กับขนาดของมุมเอียงของแกนหมุนโลก โดยจะพบว่ายิ่งมุมเอียงของแกนหมุนโลกมีขนาดใหญ่ขึ้น พื้นที่จะยิ่งกว้างและครอบคลุมช่วงละติจูดมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ปี โลกจะมีการเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนหมุนโลกอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบสี่จุดห้า องศา มุมเอียงของแกนหมุนโลกที่เปลี่ยนไป ทำให้พื้นที่รับแสงดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงไปด้วย ส่งผลให้ความเข้มรังสีดวงอาทิตย์ในแต่ละบริเวณเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ซึ่งปัจจัยดังกล่าวส่งผลต่ออุณหภูมิอากาศและภูมิอากาศ หากมุมเอียงของแกนหมุนโลกมีค่าเพิ่มขึ้น จะส่งผลให้บริเวณตั้งแต่ละติจูดกลางจนถึงขั้วโลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ระหว่างฤดูหนาวและฤดูร้อนแตกต่างกันมากขึ้น ทำให้อุณหภูมิอากาศในฤดูหนาวและฤดูร้อนแตกต่างกันมาก มาถึงการเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ลักษณะสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงการหมุนควงของแกนหมุนโลก เรามาลองดูตัวอย่างการสร้างแบบจำลองในหัวข้อนี้กันค่ะ
วางลูกโลกจำลอง โดยให้แกนหมุนโลกหันไปทางซ้ายมือของผู้ทดลอง แล้ววางเลเซอร์ ซึ่งกำหนดให้แทนดวงอาทิตย์ หันเข้าหาลูกโลก เปิดเลเซอร์ และปรับแสงเลเซอร์ให้แสงตรงกับละติจูดใดละติจูดหนึ่ง ระบุจุดที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวลูกโลกจำลองด้วยสติกเกอร์ จากนั้นเปลี่ยนทิศทางของแกนหมุนโลก โดยหันลูกโลกให้แกนหมุนโลกชี้ไปทางขวามือของผู้ทำการทดลอง หมุนลูกโลกจำลองตามทิศทางการหมุนของโลกค่ะ สังเกตและระบุจุดที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวลูกโลกจำลองด้วยสติกเกอร์
จากกิจกรรมพบว่าเมื่อเปลี่ยนให้แกนหมุนโลกชี้ไปยังทิศทางตรงข้ามกับทิศทางเดิม ตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวโลกจะเปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิม การหมุนควงของแกนหมุนโลกส่งผลต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ของโลกอย่างไร และมีคาบการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากการสร้างแบบจำลองและก็สืบค้นเพิ่มเติมนะคะทำให้เราพบว่า
การที่ตำแหน่งรังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวโลกเปลี่ยนไป ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล นักวิทยาศาสตร์พบว่าปัจจุบันแกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวโพลาริส แต่เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน แกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวเวกา
โดยการหมุนควงของแกนหมุนโลกนั้นเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรที่มีคาบประมาณ สองหมื่นสามพัน ปี
ทิศทางของแกนหมุนโลกในปัจจุบันทำให้ในเดือนมกราคม รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลกบริเวณซีกโลกใต้ ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีความเข้มของรังสีจากดวงอาทิตย์มาก เกิดเป็นฤดูร้อนในซีกโลกใต้ และเป็นฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ แต่เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน ในเดือนมกราคม รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลกบริเวณซีกโลกเหนือ เกิดเป็นฤดูร้อนในซีกโลกเหนือ และเป็นฤดูหนาวในซีกโลกใต้ค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่ได้กล่าวมาในวีดิทัศน์ทั้งในตอนที่หนึ่งและก็ตอนที่สองนั้น แต่ละปัจจัยจะส่งผลต่ออุณหภูมิอากาศและภูมิอากาศแตกต่างกัน บางปัจจัยส่งผลให้บรรยากาศได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น อุณหภูมิอากาศจึงสูงขึ้น ในขณะที่บางปัจจัยส่งผลให้บรรยากาศของโลกได้รับพลังงานลดลง อุณหภูมิจึงลดต่ำลง และบางปัจจัยยังอาจส่งผลได้ทั้งสองทาง อย่างไรก็ตามนะคะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มิใช่การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้านอื่น เช่น ปริมาณฝน ทิศทางลม ซึ่งเมื่อพิจารณาดูแล้วเราก็จะพบว่าปริมาณเหล่านี้นะคะ มนุษย์เราสามารถตรวจสอบได้เมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง ข้อมูลเหล่านี้จึงไม่เพียงพอต่อการทำความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามศึกษาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในช่วงบรรพกาล ซึ่งไม่สามารถตรวจวัดได้โดยตรง โดยนักวิทยาศาสตร์จะศึกษาได้จากร่องรอยใดบ้าง เรามาหาคำตอบจากวีดิทัศน์ถัดไปค่ะ